สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมปี 2566 นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาชาวราศีกรกฎนะคะ การแบ่งวันที่นะ แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ เป็นดวงความรักทั่วไปเหมาะกับคนมีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ คือมีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าเนี่ย เรามีดวงสถานะโสดสนิทแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะคะ ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ใครที่ดีลกับ ชาวลัคนาชาวราศีกรกฎก็เข้ามาดูดวงนี้ได้ แล้วก็พลังงานเนี่ยอาจจะสลับข้างกันได้นะคะ ก็ปรับเอาเองได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำทำนายนะคะ แบบรายเดือนเนี่ยจากการเปิดไพ่ Moonology นะคะ เป็นไกด์ไลน์ จะครอบคลุมถึงเรื่องทั่วไปนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะ เปิดไพ่3ใบนะคะสำหรับ Moonology Let your fear dissolve นะคะ Make time for self-love แล้วก็ be proud of yourself จักรวาลอยากให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ปีนี้นะคะ ด้วยการตัดเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ ความกลัวในจิตใจของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อยากให้มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ คิดบวกนะคะ คิดแต่สิ่งที่ดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในปีใหม่นะคะ ปีนี้นะ ไม่ว่าคุณอาจจะเคยผิดหวังนะ เคยมีความวิตกกังวลในเรื่องใดเนี่ย อยากให้ทิ้งเอาไว้ในอดีตนะคะ แล้วก็เริ่มใหม่นะคะในปีนี้ Be proud of yourself ก็คือการอยากให้คุณภูมิใจในตัวเองนะคะ ในความสามารถของตัวเองในคุณค่าของตัวเองนะคะ เราจะต้องหัดที่จะรักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เรื่องดีๆมันก็จะตามมาอีกมากมายนะคะ Make time for self love ตรงนี้สำคัญมากนะ ในช่วงของปีใหม่นะคะ ควรที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองในทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ คือเราสามารถที่จะมีเมตตาต่อคนอื่นหรือว่าให้ความรักกับคนอื่นได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะที่จะหันกลับมาดูตัวเองด้วย จุดเริ่มต้นที่ดีก็คือการทำให้ตัวเรานะพร้อมนะคะ เมื่อเราดูแลตัวเองได้แล้วเราถึงจะดูแลผู้อื่นได้นะคะ นี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเดือนมกราคมนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเรื่องความรักโดยตรงเลยนะ เมย์จะเปิดทั้งหมด8ตำแหน่งนะคะ แล้วก็จะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดเลยนะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนของคุณกรกฎ ตำแหน่งที่2 ตัวตนคนรักนะคะ ตำแหน่งที่3 สิ่งที่ต้องระวัง ตำแหน่งที่4 พลังงานที่คุณ2คนมีร่วมกัน ตำแหน่งที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6 มุมมองที่เขามองคุณนะคะ ตำแหน่งที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นบทสรุปนะคะ จะอยู่ กล่องสุดท้ายตรงนี้นะ ท้ายสำรับนะคะ มีไพ่ The Tower ระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเปราะบางนะ จะพูดจะอะไรเนี่ยต้องระวังจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องไม่ใจร้อนด้วยนะ The Tower ก็อาจจะหมายถึงสถานการณ์ทั่วๆไปนะคะ รอบๆตัวคุณด้วยอาจจะไม่ใช่ความรักโดยตรงนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาต้องแก้ไขนะคะ ยังไงต้องใช้สติเยอะๆนะคะ แล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณเลยนะคะ มีไพ่ Lover นะคะ มันต้องมีการตัดสินใจอะนะคะ ในช่วงของมกราคมนี้นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องทั่วๆไปของชีวิตนะคะ เรื่องของการงาน เรื่องการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหันกลับมาโฟกัสที่ความรักของคุณนะคะ เมย์มองว่าผลนะคะของการตัดสินใจตรงนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ เพราะว่า Lover เนี่ยขึ้นมาแบบตั้งตรงนะ พลังงานของเขานะคะ มีไพ่2ดาบขึ้นมากับหัว เขาเองก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยในช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีเรื่องสำคัญต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนกันเลย อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ที่อาจจะต้องอาศัยทั้งตัวคุณและตัวเขาอะนะคะ ในการที่จะช่วยกันนะคะ ปรึกษาหารือแล้วก็ make a decision หรือว่ามีการตัดสินใจนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ หรือว่าช่วยกันแก้ไขปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ สุดท้ายเนี่ยเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ ปลดปล่อยนะคะตัวเขาออกจากความทุกข์หรือว่า ความไม่ชัดเจนนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะไพ่7ถ้วยขึ้นมากับหัวระมัดระวังเรื่องของ choice เรื่องของทางเลือกนะคะ เรื่องของความสับสน ตรงนี้สอดคล้องมากับไพ่ที่บอกว่าทั้งคุณและเขาต้องตัดสินใจ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่แบบสำคัญเลยนะคะ เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตนะคะ ยังไงต้องใช้สติเยอะๆนะคะ ปรึกษาหารือกันนะคะ ดีที่สุดนะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็น3เหรียญขึ้นมากับหัวระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนิดนึงนะคะ มีโอกาสจะพูดคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็เมื่อเข้าใจผิดกันเนี่ยมีพลังงาน Tower ขึ้นมาท้ายสำรับก็คือระวังเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ จนมันบานปลายใหญ่โตได้นะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะไพ่10ดาบก็คือการจบปัญหานะคะ แฟนเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมที่จะจบทุก ข้อขัดแย้งหรือว่าปัญหาระหว่างคุณสองคนแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปข้างหน้าแบบในทางที่มันดีขึ้นนะคะ ไม่อยากที่จะอยู่ในสถานการณ์การทะเลาะกันหรือว่าผิดใจกันนะคะ มุมมองที่เขามองคุณ เขาก็มองว่าคุณคิดเหมือนเขานะคะห้าดาบกลับหัว เขามองว่าคุณก็ละทิ้งเรื่องข้อขัดแย้งหรือว่าการอยากจะเอาชนะกันแล้วนะคะ แล้วคุณก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้ด้วยดีด้วยนะคะ ทิ้งเรื่องราวไม่ดีไว้ในอดีตนะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็นไพ่ The World นะคะ มีโอกาสที่จะได้จบวัฏจักรอะไรที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเรื่องทั่วๆไปในชีวิตเรานะคะ สถานการณ์โควิดอาจจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจก็อาจจะดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ ช่วงต้นปี 66 นะ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้ชีวิตรักเราดีขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูบทสรุปนะ ไพ่ The Strength นะคะ มีไพ่2เหรียญ8คทากับหัวแล้วก็มี6ถ้วยกับหัวเนี่ยไพ่แห่งการสื่อสารกันนะคะ ขึ้นมาแบบกลับหัวอีกแล้ว ก็คือว่าระมัดระวังให้ดีนะคะ เรื่องคำพูดนะ แล้วก็ระวังปัญหาเก่าๆนะคะ จะกลับเข้ามาสร้างความไม่สบายใจกับคุณสองคนได้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ พยายามอย่าพูดถึงเรื่องเก่าละกันไพ่2เหรียญก็หมายถึงการชั่งใจหมายถึงการตัดสินใจค่ะ เด่นมากๆนะคะสำหรับการตัดสินใจในเดือนนี้อย่างไรก็ตามไพ่ The Strength นะคะ ที่ขึ้นมาใบแรกเนี่ยหมายถึงสุดท้ายแล้วคุณสองคนเนี่ยก็จะยอมรอมชอมกันได้ ไม่ว่ามีข้อขัดแย้งอะไรนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องตัดสินใจร่วมกันเนี่ยคุณสามารถที่จะหาทางออกที่มันดีทั้งสำหรับคุณแล้วก็เขาได้นะคะ ก็เป็นบทสรุปที่ดีนะ อย่างที่บอกนะคะว่าหน้าไพ่พลังงานมันสลับข้างกันได้นะคะ ก็ปรับเอาเองเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ Retreat นะคะ Stay optimistic about your love life. Give your relationship a chance นะคะไพ่ดีมาก สุดท้ายปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เหมือนกับที่ไพ่ทาโร่บอกนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวจะมีการให้โอกาสกันนะคะ คุณมีโอกาสได้เคลียร์ใจ แล้วก็ร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ มีการปรึกษาหารือกันนะ สิ่งที่ต้องระวังมีอย่างเดียวคือเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยอย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ให้ฟังความให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็สืบหาข้อมูลอะไรให้มันดีก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจนะไพ่ Stay optimistic about your love life จักรวาลเนี่ยการันตีมาแล้วว่าเดี๋ยวในอนาคตนะคะเขาจะส่งสิ่งดีๆมาให้นะคะ ในชีวิตรักของคุณสองคนนะ รอรับสิ่งดีๆได้เลยนะคะ คุณสองคนมีโอกาสที่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆด้วยเป็น quality time ของคุณนะ ค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer เดือนนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นลด 10% อยู่นะคะเมย์ยังทำต่อเนื่องนะ เดือนธันวาคมแล้วก็มกราคมนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อหินมงคลจากช่องเมเม่เนี่ยยังได้ส่วนลดอยู่นะคะ ไพ่คำแนะนำมี Be Assertive มี Unlikely แล้วก็ Reconsider นะคะ ไพ่ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ทั้งในส่วนของ Tarot แล้วก็ Oracle บอกว่าระวังเรื่องของการเข้าใจผิดการ Unlikely ขึ้นมาอยู่ตรงกลางเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพูดจาอะไรกันนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ บางทีเนี่ยสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ได้เป็น ตามข้อเท็จจริงแบบนั้นนะคะ ต้องเช็คดีๆก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะผิดใจกันได้ แล้วก็เผื่อใจเอาไว้แล้วกันนะคะ อย่าไปโกรธคนรักจนถึงขั้นบอกเลิกอะไรแบบนี้แล้วกันนะ Be assertive นะคะมาอีกแล้วเหมือนพลังงานของ Moonology เลย อยากให้เรามีความมั่นใจตัวเองนะคะ เราสามารถที่จะทำทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จนะ รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะ Reconsider ก็คือการให้โอกาสกันนะ แล้วก็อาจจะอีกในหนึ่งหมายถึงการใช้สติเยอะๆนะคะ การไตร่ตรองอะไรที่มันถี่ถ้วนก่อนที่ตัดสินใจนะ เพราะว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีการสื่อสารที่ผิดพลาด ตรงนี้เมย์ขอเสริมนิดนึงว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักเสมอไปนะคะ ยังไงต้องรอบคอบมากๆในเดือนมกราคมนี้นะค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ชาวกรกฎแล้วก็ชาวส่องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องเมเม่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chiyo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ